สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผมอังคารเขมโรนะครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานกล้อง Canon อี โอ เอส สองร้อย ดี นะครับแล้วก็ สองร้อย ดี Mark ทู นะเพราะว่า สอง ตัวนี้จะมีฟังก์ชัน Dial หรือว่าปุ่มปรับต่างๆที่คล้ายกันนะครับตัวนี้ผมใช้ตัว สองร้อย ดี นะ Mark แรกมาเป็นไกด์นะครับแนะนำนะโอเคนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเรามาเริ่มต้น รู้ปุ่มต่างๆของมันก่อนนะครับว่าปุ่มไหนมีหน้าที่อะไรยังไงบ้างนะครับอ่ะเริ่มต้นนะครับตรงนี้นะตรงนี้จะเป็นปุ่มกดชัตเตอร์นะครับเอาไว้กดถ่ายเลยนะครับเอ่อเอาไว้กดชัตเตอร์เนาะกดถ่ายนะครับตรงนี้เอาไว้เป็น dial ปรับเปลี่ยนค่านะครับอ่าอ่ะตรงนี้นะครับจะเป็นตัวปรับค่า ไอ เอส โอ นะครับปรับค่า ไอ เอส โอ นะตรงนี้นะกดปรับได้เลยนะครับอ่าตรงนี้เป็นปรับค่า ไอ เอส โอ เนาะตรงนี้นะครับเป็นปุ่ม Display นะครับ Display ก็คือพวกแสดงค่า Info ต่างๆนะครับถ้าไลฟ์สดก็จะเป็นตัวปิดอ่า Info แบบ Clean เอช ดี เอ็ม ไอ อะไรอย่างนี้เนาะอ่าโอเคครับ ต่อไปนะฮะตรงนี้จะเป็นโหมดนะครับโหมดถ่ายภาพเนาะก็จะมีประมาณนี้นะครับนี่โหมดถ่ายภาพ ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับมีเอ่อมีปิดเนาะปิดเปิดแล้วก็โหมดวิดีโอนะครับโหมดวิดีโออยู่ตรงนี้นะให้เราสับมาตรงนี้นะเห็นไหมก็จะไปที่วิดีโอนะครับ ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้จะเป็นตัว Wi-Fi นะฮะ Wi-Fi นะอ่าเปิดปิด Wi-Fi ส่ง Wi-Fi ส่งภาพเข้ามือถืออะไรเงี้ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านนี้นะครับด้านนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดแฟลชนะครับเปิดปิดแฟลชอยู่ตรงนี้นะอ่าเปิดปิดแฟลชอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เลนส์นะฮะที่เลนส์จะเป็นปุ่ม Auto Focus Manual Focus นะตรงนี้นะครับ Auto Focus Manual Focus ต่อมาจะเป็นตัวกันสั่นนะฮะกันสั่นที่เลนส์นะครับเปิดปิดได้นะปุ่มเล็กๆตรงนี้นะครับจะเป็นฟังก์ชันโหมดนะฮะเราสามารถตั้งค่าให้มันเป็นอะไรก็ได้ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นตัวต่อไมโครโฟนนะต่อไมโครโฟนแล้วก็ต่อรีโมทลั่นชัตเตอร์นะครับตรงนี้นะครับไมโครโฟนรีโมทลั่นชัตเตอร์นะฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นตัวต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับแล้วก็ต่อสาย ยู เอส บี นะครับเข้ากับคอมพิวเตอร์นะไว้อัปเดตเฟิร์มแวร์อย่างนี้ฮะทีนี้นะครับเรามาดูข้างหน้าของตัวกล้องกันก่อนนะครับตัวกล้องนะฮะปุ่มต่างๆนะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับก็ประมาณนี้นะครับทีนี้ผมจะมาอธิบายนะครับว่าปุ่มต่างๆทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับเริ่มต้นเลยนะครับตรงนี้นะครับเป็นปุ่มที่เอาไว้สลับหน้าจอกับช่องมองภาพนะครับตัวนี้มันจะไม่สลับไปเป็น auto นะจะสลับ manual นะครับคือเราต้องกดสลับนะครับเพื่อที่จะจะสลับนะครับแต่ว่า ถ้าเราอยู่ในโหมดวิดีโอนะครับ ถ้ากดตรงเนี้ยกล้องจะทำการบันทึกวิดีโอนะครับอ่ามันจะกดสลับไม่ได้เนาะถ้าเราอยู่ในโหมดวิดีโอนะครับเนี่ยเราลองเปลี่ยนเป็นภาพนิ่งก่อน ถึงจะสลับตรงนี้กับตรงนี้ได้นะครับ ก็กดได้เลยนะฮะวิธีสลับก็สลับแบบนี้นะครับ โอเค ฝั่งนี้นะครับจะเป็นตัวเลื่อนจุดโฟกัสนะครับถ้าเราอยู่ในโหมดช่องมองภาพนะครับ เราจะกดเลื่อนเลยไม่ได้นะครับ เราต้องกดตรงนี้ก่อนนะฮะ ต้องกดตรงนี้ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เลื่อนนะครับอ่าประมาณนี้ครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้ครับผม ตรงนี้นะครับจะเป็นตัว mark ค่านะครับ สมมุติเราใช้โหมด A โหมด S อะไรอย่างนี้ครับคือเราไม่อยากให้ค่ามันเปลี่ยนนะถ้าเราแบบหันกล้องไปที่อื่นนะครับ สมมุติตรงนี้แสงพอดี ตรงนู้นแสงมืดอะไรเงี้ย เราก็เซตค่าไว้ตรงที่แสงพอดีเงี้ย เสร็จนะครับ แล้วเราก็กด mark ไว้นะครับ พอ mark เสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นดอกจันนะครับ เราก็หันกล้องไปที่ที่ที่แสงน้อยเอ่อกล้องก็จะไม่วัดแสงใหม่นะครับ กล้องก็จะอยู่ที่ค่าที่เราวัดแสงตรงที่มันสว่างพอดีนะครับ อันต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นโหมดชดเชยแสงนะฮะ โหมดชดเชยแสงนะ ถ้าเราอยู่ในโหมด manual นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวปรับรูรับแสงนะครับ อ่ะ ปรับยังไงนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำให้ ตรงนี้จะเป็นปุ่ม Q นะฮะ หรือว่า Quick Menu นะครับ ในปุ่ม Q ตรงนี้นะครับ ก็จะแบ่งโหมดย่อยๆออกมาเป็นเยอะนะ อ่า ตรงนี้จะเป็นปุ่มที่เราได้ใช้เยอะนะครับ เริ่มตั้งแต่ระบบการโฟกัสนะครับ ตัวนี้ถ้ากดปุ่ม Q ครั้งหนึ่งแล้วก็มาฝั่งซ้ายมือบนสุดนะครับ ก็จะเป็นตัวระบบการโฟกัสนะครับ ก็จะมีโฟกัสแบบ tracking นะครับ โฟกัสแบบ tracking นะฮะ โฟกัสแบบโซนนะครับ แล้วก็โฟกัสแบบ point นะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ มี สาม รูปแบบการโฟกัสนะครับ อันต่อไป เอ่อ เป็นโฟกัสแบบติดตาม แล้วก็โฟกัสแบบไม่ติดตามนะครับ อ่า ประมาณนี้ อันต่อไปนะครับ จะเป็นตัวถ่ายภาพต่อเนื่องนะ ถ่ายภาพต่อเนื่องตั้งเวลาถ่ายนะครับ อันต่อไปจะเป็นตัววัดแสงนะครับ วัดแสงแบบรวมประเมินทั้งภาพ วัดแสงแบบหนักกลาง วัดแสงแบบเฉลี่ย หรือว่าวัดแสงแบบ point นะครับ หรือแบบจุดเดียวนะครับ อันต่อไปนะครับจะเป็นขนาดของภาพเนาะ ยี่สิบสี่ ล้านอะไรอย่างงี้ครับ medium แบบ large แบบ small นะครับ หรือว่าแบบใหญ่แบบเล็กแบบกลางอะไรอย่างงี้ครับ มีให้เราเลือกเยอะนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นตัว L นะ เพราะว่าเราซื้อกล้องความละเอียด ยี่สิบสี่ ล้านต้องใช้ ยี่สิบสี่ ล้านนะฮะ ใช้มันคุ้มนะครับ อันต่อไปนะครับจะเป็นตัวตั้งค่า white balance นะฮะ white balance นะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ต่อไปนะครับจะเป็น Picture Style นะครับ หรือว่ารูปแบบการถ่ายภาพโทนสีสันของภาพนะฮะ เราเลือกได้นะ อ่า ว่าจะให้เป็นโทนแบบไหนนะครับ โอเค อันต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นการปรับแต่งแสงนะครับ ให้เหมาะสมกับภาพที่เราได้นะครับ หรือเป็นการวัดแสงให้เราเป็นโหมด auto นั่นเองนะครับ โอเค ก็โหมด Q นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับกล้อง Canon สองร้อยดี นะครับ สองร้อยดี Mark ทู ก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวดูรูปภาพนะครับ ดูรูปภาพนะ อ่า ตัวนี้ก็เป็นตัวลบนะครับ อ่า ตัวลบเนาะ โอเค ประมาณนี้ครับ ทีนี้เรามาดูโหมดตรงข้างบนกันบ้างนะครับ โหมดตรงข้างบนกันบ้างเนาะ อ่ะ โอเคนะครับ ข้างบนมีอะไรบ้างนะครับ มีโหมด M นะครับ โหมด M เอ่อ โหมด M ก็อย่างที่ผมสอนไปหลายๆคลิปเนาะ เป็นโหมด manual นะครับ เราเซตค่าเองทั้งหมดนะครับ อ่ะ ทีนี้อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ กล้องตัวนี้มี dial ปรับแค่หนึ่งที่นะครับ แล้วทีเนี้ยเราจะปรับ speed shutter ยังไง เราจะปรับรูรับแสงยังไงนะครับ อ่ะ speed shutter นะครับ ถ้าอยู่ในโหมด M นะ หมุนตรงนี้ได้เลยครับ speed shutter จะวิ่งนะครับ หมุนตรงนี้ได้เลยนะครับ สังเกตเลขตรงนี้จะวิ่งนะครับ นี่นะครับ อ่า วิธีที่สองนะครับ ให้เรากดปุ่ม เอ วี ด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นการปรับรูรับแสงนะครับ กดค้างนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ อ่า กดค้างแล้วหมุนนะครับ จะเป็นการปรับรูรับแสงนะครับ หมุนได้เอาตรงนี้แหละ ตรงที่ปรับ speed shutter เมื่อกี้นะครับ กดค้างแล้วหมุนจะเป็นการปรับรูรับแสงนะครับ หรือเราใช้จิ้ม touch screen เอานะครับ speed shutter ครับ รูรับแสงจิ้มได้แบบนี้ครับ อ่า ก็จะมีเป็นวิธีการเซตค่านะครับของกล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะครับ แต่แต่ว่าถ้าอยู่ในหน้าจอช่องมองภาพอะครับ มันจะจิ้มไม่ได้นะครับ จิ้มไม่ได้นะครับ ต้องจิ้มที่ตัว Q ก่อนนะครับ ต้องจิ้มที่ตัว Q แล้วก็จิ้มเลือกนะครับ ถึงจะจิ้มได้นะครับ โอเค ตัว ไอ เอส โอ นะครับ ก็กดเลยเลยครับ แล้วก็หมุนนะครับ อ่า อะไรประมาณนี้นะครับ อันต่อไปนะครับ โหมด เอ วี นะฮะ โหมด เอ วี ถ้าอยู่ในจอธรรมดานะ จอ Live View นะครับ อ่า ตรงนี้จะเป็นการเซตรูรับแสงนะครับ รูรับแสงเซตตรงนี้นะครับ อ่า Speed Shutter จะวิ่ง auto นะครับ เรามีหน้าที่ควบคุมการชัดลึกชัดตื้นของภาพนะ อ่า ถ้าอยากชดเชยแสงนะครับ มี สอง วิธีเหมือนกันนะครับ กดตรง เอ วี นะครับ ตรงนี้นะครับ บวกนะครับ แล้วก็หมุนได้เลยนะครับ แต่มันต้องกดค้างนะ ต้องกดค้างนะครับ อ่า เหมือนกับตัวปรับรูรับแสงตอนโหมด M นะครับ กดค้างแล้วก็หมุนนะครับ แต่ถ้าอยู่ในช่องมองภาพนะครับ กด Q ก่อน แล้วก็กดได้นะครับ ชดเชยแสงได้นะครับ แต่ต้องกด Q ก่อนนะครับ อ่า เราสามารถชดเชยแสงได้นะครับ อ่า หรือถ่ายภาพต่อเนื่องก็ได้นะครับ เลื่อนจุดโฟกัสก็ได้ รูปแบบการโฟกัสก็ได้นะครับ อ่า แต่เราต้องกด Q ก่อนนะครับ เป็นการเข้าสู่โหมดต่างๆนะครับ มันกดไม่ได้นะครับ มันจะแจ้งเตือนขึ้นมาทันทีนะ นี่ฮะ สมมติอยู่ในช่องมองภาพนะครับ เราอยากถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับ ให้เรามากดปุ่ม Q นะครับ หรือตรงนี้ครับ นี่นะครับ ปุ่ม Q ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยฮะ เราก็เลือกนะครับ ซ้ายขวา ซ้ายขวา อ่า มันจะโชว์ในช่องมองภาพนะครับ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็หมุนนะครับ หรือว่ากดแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่ะ มันก็จะเปลี่ยนให้อัตโนมัตินะครับ อันต่อไปนะครับ เป็นโหมด ที วี นะครับ โหมด ที วี ก็คือโหมดให้เราควบคุมเฉพาะ Speed Shutter นะครับ ก็ รูรับแสงวิ่ง auto นะครับ เราก็ speed shutter เนี่ยเราเซตเท่าไหร่ก็ได้นะครับ นอกนั้นค่ากล้องมันจะวิ่ง auto ให้นะครับถ้าเราอยากถ่ายวัตถุเคลื่อนที่เร็ว เราก็ปรับ speed shutter เยอะนะอะไรอย่างนี้ครับ ก็จะเป็นสูตรสำเร็จของมันนะครับ โหมด P นะครับ โหมด P ก็คือโหมด auto นะฮะ แต่ว่าเป็นโหมด auto ที่สามารถปรับค่าได้นะครับ เราสามารถเซตตัวชดเชยแสงนะครับ แล้วก็ตัว ไอ เอส โอ ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นนะฮะนี่ฮะชดเชยแสงนะครับ อยู่ตรงนี้ ไอ เอส โอ อยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถเซตได้ สอง ค่านะ อะไรอย่างนี้ครับผมตัวนี้จะเป็นโหมด P นะครับอ่านอกนั้นนะครับ โหมดอื่นที่เราเซตได้ก็จะเป็น Flash นะ white balance นะครับ เราสามารถเซตได้นะครับนี่ฮะ flash white balance อะไรเงี้ยเราเซตได้ถ่ายภาพต่อเนื่อง รูปแบบการถ่ายนู่นนี่นั่นนะครับ เราสามารถเซตได้หมดนะครับ แต่ว่าที่จะเซตไม่ได้จะมีอยู่ สอง ค่านะครับ ก็คือค่า Speed Shutter แล้วก็ค่ารูรับแสงนะครับ สอง ค่านี้จะวิ่ง auto นะครับ ตัว A บวกนะฮะ A บวกก็คือ auto นะครับ เราไม่สามารถเซตอะไรได้เลยนะครับ กล้องคิดให้ทุกอย่างนะครับ ถ้าเราหันกล้องไปเจออาหาร มันก็จะคิดว่าเราต้องถ่ายอาหาร มันก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดถ่ายอาหารให้อัตโนมัติ ถ้าเราส่องกล้องไปที่คน มันก็เปลี่ยนเป็นโหมดถ่ายคนให้อัตโนมัติ ถ้าเราส่องกล้องไปที่มืด มันก็จะยิงแฟลชให้อัตโนมัตินะฮะ ต่อไปนะฮะ โหมด auto แบบไม่ใช้แฟลชนะครับ auto แบบไม่ใช้แฟลชก็คือตามชื่อนั่นแหละ แฟลชไม่ยิงนะครับยกเว้นเราจะเปิดนะ นอกนั้น auto หมดนะครับ ซี เอ ซี เอ ก็คือเป็น Custom Function นะครับเราสามารถเซตได้ว่าจะให้กล้องมันถ่ายอะไรตามใจเรานะครับอยากให้มันเป็น auto ถ่ายคน auto ถ่ายวิว auto ถ่ายอะไรนี้แล้วแต่เรานะครับ โหมด Scene เหมือนกันนะครับ โหมด Scene จะเป็นโหมดที่รวบรวมเอาโหมด auto สำเร็จรูปไว้นะครับ วิธีการกดเข้าไปดูนะครับ กดปุ่ม Q ตรงนี้ก็ได้ หรือปุ่ม Q ตรงนี้ก็ได้นะครับอ่าพอกดปุ่ม Q เข้ามานะฮะมันก็จะให้เราเลือกฉากนะครับ หรือว่าเลือกรูปแบบที่เราจะใช้ถ่ายนะครับ ก็จะมีหลายอย่างนะ ถ่ายคน ถ่ายหมู่ ถ่ายวิว ถ่ายกีฬา ถ่ายอาหาร ถ่าย macro ถ่ายคนกับไฟ ถ่ายคนกับพลุอะไรเงี้ย ก็จะมีเยอะแยะนะครับ เราก็เลือกเล่นได้นะครับ และที่สำคัญมันมีไกด์แนะนำด้วยนะครับ เป็นตัวแนะนำเรานะฮะว่าโหมดนี้มันเอาไว้ใช้ทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ต่อไปนะฮะอันสุดท้ายแหละ อันนี้นะ จะเป็นโหมด Art Filter นะฮะ อ่า ก็จะมี เอช ดี อาร์ Mode มี Film Simulation มีฟิล์มนะ อะไรอย่างนี้ครับ เนี่ย ก็เราเลือกเล่นได้นะ auto ทั้งหมดนะครับ อ่า ครับผม ประมาณนี้นะครับ รูปแบบการใช้งานของกล้อง Canon อี โอ เอส สองร้อย ดี นะครับ ซึ่ง ผมว่ามันไม่ต่างกับ Mark ทู นะ Mark ทู ก็แบบนี้นะครับ ใช้งานแบบนี้นะฮะ Mark ทู นะครับ บางทีใครที่ซื้อ Mark ทู มานะครับ แล้วยังใช้งานไม่เป็นก็มาดูคลิปนี้ได้นะ ใช้งานคล้ายกันนะ ต่างกันที่ โฟร์ เค นะ โฟร์ เค ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ยี่สิบห้า เฟรมนะ แล้วก็ Clean เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ที่ใส่เข้ามานะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันคือ การเปลี่ยน คุณภาพของภาพนะครับ สมมุติเราอยากถ่ายไฟล์ RAW นะฮะ ให้เรามาที่เมนูนะครับ กดเมนูเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกอันแรกนะครับ คุณภาพไฟล์นะ กดเข้าไปเลยนะครับ อ่ะ เราเลือกที่เมนูนะ แล้วก็มาเลือกที่คุณภาพไฟล์นะครับ อ่า เราสามารถเลือกเป็นไฟล์ RAW ได้นะครับ อะไรอย่างนี้ครับผม หรือถ้าอยากเป็นไฟล์จะเจปง JPEG อะไรก็แล้วแต่เรานะ อะไรอย่างนี้ครับ อ่า ประมาณนี้ ทัชสกรีนอะไรก็ได้ แล้วแต่เรานะ ครับ อันนี้จะเป็นการเปลี่ยนรูปแบบไฟล์นะ อ่า ต่อไปนะครับจะเป็นการเปลี่ยนอัตราส่วนของภาพนะฮะ อัตราส่วนของภาพนะฮะ ให้เรามาที่เมนูนะครับ มาที่เมนูแล้วก็มาที่ เมนูหน้าที่ห้านะ อันสุดท้ายนะครับของเมนูหน้าที่ห้านะครับ อ่า เราสามารถเลือกอัตราส่วนของภาพได้นะครับ สามต่อสอง สี่ต่อสาม สิบหกต่อเก้า แล้วก็หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ อ่า แต่ว่า สามต่อสอง เนี่ยคือคุณภาพไฟล์ที่เต็มเซ็นเซอร์ของกล้องนะ อ่า เราก็ใช้ สามต่อสอง ก็ได้ครับ สบายๆนะครับ มาตรฐาน โอเค น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ สำหรับใครนะที่ดูมันจนจบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ช่อง YouTube Channel ไว้ด้วยนะครับ ครับ ประมาณนี้แหละ โอเคนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ